Wow.
การอ่านคำพื้นฐานในภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามคำที่หนึ่ง
ของกับผืน
ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
Wow.
คำถัดมาค่ะ
โป้กับผ่อนค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
คำถัดมาค่ะ มั่นใจลูก
ผูก ผูกเปค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน มาเร็ว
คำถัดมาค่ะ
ปิงปองกับปิ่น
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมา
ปั้มบายค่ะ
คำที่หนึ่งผิดค่ะ
คุณมีสิทธิ์ตอบ
บายครับ
ผิดค่ะ เฉลยนะคะคำที่หนึ่งปั๊มคำที่สองป้ายค่ะ
อ่ะเปลี่ยนคน
เปลี่ยนโคน
คำถัดมาค่ะ มั่นใจแล้วกดเลย ไม่ต้องสะกดแล้ว มันเปลี่ยนแค่ตัวสะกด รีบเข้ากล้อง
ป้องกับปอนค่ะ
คำที่สองผิด
คำที่สองผิดค่ะ
น้องโมมีสิทธิ์ตอบ
ทีมที่
ปองปองกับ ป้อนค่ะ
คำที่หนึ่งผิด
คำที่หนึ่งผิดค่ะ เฉลยคำที่หนึ่งป้องคำที่สองป้อนค่ะ เปลี่ยนคน
เอาเปลี่ยนคนคำถัดมา
ปะทัดปะบง
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมาค่ะ
ปะเดียวขนมค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมาค่ะ
ปะ
เออกดก่อนนะกดก่อน
คำตอบกดกิ่งก่อนนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนได้ยินคำตอบลูก
ประกอบประเคนค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
ถ้ามั่นใจแล้วกดเลยคำถัดมาค่ะ
ใบกับปน
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมา
แบนโบค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมา
เบ็ดกับเหี้ย
ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
คำถัดมา
บูดกับเบง
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมา
หมากกับลีค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
คำถัดมา
บันทึกกับบ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
พร้อมน้ำโมคำมาแล้วค่ะ
งวงกับบะหมี่
คำที่หนึ่งว่าอะไรนะคะ
บวงค่ะบวงกับ
คำที่หนึ่งผิดค่ะ ทีมที่สองใช้สิทธิ์ค่ะ
บวมกับบะหมี่
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
พร้อมนะคะ
ต้นบัวค่ะ
ผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ค่ะ
บงกับบูค่ะ
ผิดค่ะ เฉลย บ่ม บ่วงค่ะ เปลี่ยนคนค่ะ
อะดูจอนะคำถัดไป
นอนกับบดค่ะ
คำที่หนึ่งผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ตอบค่ะ
โน่นกับโดน
ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
พร้อมค่ะ
เนียนกับแน่น
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมาค่ะ
นุ่นกับเนยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
คำถัดมาค่ะ
มินทากับนุ่มค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
พร้อมค่ะ
นะกับนามค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน เราจะเก็บกันในยี่สิบคะแนนเต็มนะคะ
ต่อมาค่ะ ไป
นวดนามค่ะ
ทีมที่สองผิดค่ะคำที่สองผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ตอบค่ะ
ลวกกับบัวค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
คำถัดมาค่ะ
แท้กับธุระค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำถัดมาค่ะ
ทุบกับทุ่ม
คำที่สองอ่านว่าอะไรนะคะ
ทุ่ม
ผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ตอบค่ะ
ทุบกับทุ่มครับ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
พร้อมค่ะ ไปค่ะ
ถั่วขิง
ผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ตอบค่ะ
ถั่วกับขิง
คำที่สองผิดค่ะ เฉลยคำที่สองทิมค่ะ เปลี่ยนคนค่ะ
พร้อมค่ะ
ท่อนกับทอยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
คำต่อไป
ทวงกับทวด
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
พร้อมค่ะหมอ
ทบทนค่ะ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
พร้อมค่ะหมอ
แถมกับไถค่ะ
ทีมที่คำที่สองผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ตอบค่ะ
แถมกับไทย
ผิดค่ะ เฉลยคำที่สองไถ่ค่ะ
พร้อมค่ะหมอ
เถิบกับแถบ
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน
พร้อมค่ะหมอ
ทับทิมค่ะ
คำที่หนึ่งผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ตอบค่ะ
กับทีค่ะ
คำว่าอะไรนะคะ
ถะกับถี
อ่า ถูกต้องค่ะ ทีมที่หนึ่งหนึ่งคะแนน
พร้อมค่ะ
ผมกับท้องค่ะ
คำที่สองผิดค่ะ ทีมที่หนึ่งมีสิทธิ์ตอบค่ะ
ผมกับห้องครับ
ผิดค่ะ เฉลยคำที่สองถ่อมค่ะ
คำถัดมา
เรือนกับใต้
ถูกต้องค่ะ ทีมที่สองหนึ่งคะแนน อ่า เป็นอันว่าทีมที่สองชนะนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อย